มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สวัสดีครับท่านผู้ชมเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสเดินทางติดตามคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนำโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์อธิการบดีครับเดินทางมายังกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับซึ่งการเดินทางมาในครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าทางองค์การยูเนสโกโดยกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้ประสานในการอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์ให้มาเป็นองค์ปาฐกเป็นองค์บรรยายในการฉลอง ยี่สิบหก พุทธศตวรรษแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยจัดฉลองที่องค์การยูเนสโกในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งบรรยากาศของการเดินทางและกิจกรรมทั้งหมดของการเดินทางมาในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์ท่านจะได้เล่าให้เราฟังครับ
ขอเจริญสุขสวัสดีแด่ท่านสาธุชนผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ณ ที่ที่อาตมาบรรยายอยู่นี้ เห็นแล้วก็พอจะรู้ได้ว่าเป็นหอไอเฟลที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส วันนี้ได้เดินทางมาที่กรุงปารีสเพื่อได้ประชุมทางวิชาการที่สำนักงานใหญ่องค์การยูเนสโกที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยการอาราธนานิมนต์ของท่านผู้อำนวยการหรือเลขาธิการใหญ่ขององค์การยูเนสโก ท่านผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การยูเนสโกได้มีหนังสืออาราธนาให้อาตมามาบรรยายทางวิชาการในการประชุมทางวิชาการฉลองวิสาขบูชาโลก หัวข้อใหญ่ในการประชุมทางวิชาการชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Contribution of the Buddha's Teaching to Universality, Humanism and Peace ซึ่งแปลว่าคุณูปการของพุทธธรรมหรือคุณูปการของคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีต่อสากลภาพ มนุษยนิยมและสันติภาพ ในหัวข้อนี้อาตมาได้พูดขึ้นพูดโดยสรุป เพราะว่าไม่ได้อ่านบทความ เนื่องจากเวลาที่จำกัดก็พูดสดๆสรุปเป็นภาษาอังกฤษ ให้ที่ประชุมได้ฟังว่า คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่มีคุณูปการต่อ หัวข้อทั้งสามประการนั้นเริ่มจาก ยี่สิบหก ศตวรรษที่แล้ว เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ ใต้ต้นโพเนี่ย การตรัสรู้ของพระเจ้า แสดงถึงความเป็นมนุษยนิยมของพระพุทธศาสนา เพราะอะไร เพราะว่า พระพุทธเจ้าบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณด้วยการตรัสรู้ด้วยพระปัญญาญาณของพระองค์เอง ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าวิวรณ์หรือการเปิดเผย สัจธรรมจากพระผู้เป็นเจ้า มนุษย์อย่างพระสิทธัตถะโคตมะเนี่ย ได้พัฒนา ปัญญาของพระองค์เองด้วยการปฏิบัติอย่างอุกฤษ ก็คือปฏิบัติกรรมฐาน จนกระทั่งถึงจุดที่ พัฒนาการนั้นสุดยอด ได้เห็นแจ้งสัจธรรม และบรรลุธรรมคือตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นตรงนี้แหละที่พุทธศาสนาเป็นมนุษยนิยม เพราะไม่มีพระผู้เป็นเจ้ามาดลบันดาลให้เกิดการตรัสรู้ และที่สำคัญก็คือว่า ปัญญาญาณการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้นเกิดขึ้น ด้วยความพยายามของมนุษย์คือเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นความพยายามของมนุษย์โดยมนุษย์และก็สอนเพื่อมนุษย์ พระพุทธเจ้าได้ออกประกาศเทศนาสั่งสอน ธรรมะที่พระองค์ค้นพบในการตรัสรู้นั้น สี่สิบห้า ปี และการสอนนั้นเองที่ถือกันว่าคำสอนของพระพุทธศาสนาหรือของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสากลภาพ คำว่าสากลภาพนี่หมายความว่า รับรับรองความเท่าเทียมกันแห่งศักดิ์ศรีของมนุษย์และสิทธิของมนุษย์ เช่นเดียวกันกันกับการประกาศรับรองสิทธิมนุษยชนขององค์การสหประชาชาติ พระพุทธเจ้าได้ประทานคำสอน ว่ามนุษย์เกิดมาเท่าเทียมกัน ไม่มีความเหลื่อมล้ำโดยชาติกำเนิด ว่าใครเกิดมาจะอยู่ใน ชนชั้นไหนวรรณะใด ดังเหมือนอย่างที่บางศาสนาบอกว่า คนเกิดมา เป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรตามแต่ว่าพระผู้เป็นเจ้าหรือพระพรหมจะสร้างมา พระพุทธเจ้าตรัสว่าณชัจจาวสโลโหติณชัจจาโหติพรามโนเป็นต้น ซึ่งแปลว่า คนเราไม่ใช่ว่าจะ เป็นคนถ่อยเพราะชาติตระกูล จะเป็นพราหมณ์หรือคนผู้ดีเพราะชาติตระกูลก็หาไม่ คนเรานั้นเป็นคนถ่อยเพราะกรรมคือการกระทำ เป็นพราหมณ์หรือคนชั้นสูงเพราะกรรมคือการกระทำ เพราะฉะนั้นกรรมจึงแบ่งมนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลาย ให้ต่างกันว่าเลวหรือประณีตเพราะการกระทำ สากลภาพคือความเท่าเทียมกันของมนุษย์ อย่างนี้นี่แหละ ที่พระพุทธศาสนาให้ความสำคัญ และก็สอดคล้องกับ การประกาศรับรองสิทธิมนุษยชนขององค์การสหประชาชาติ เมื่อมนุษย์มีความเท่าเทียมกันเป็นสากลภาพ และเป็นมนุษยนิยมก็คือว่า ไม่มี อำนาจ ที่สูงส่งอันใดจากพระผู้เป็นเจ้ามาแทรกแซง มนุษย์จึงเป็นผู้กำหนดโชคชะตา กำหนดโชคชะตาว่าเกิดมาแล้วจะสร้างโลกนี้ให้เป็นสวรรค์หรือให้เป็นนรก จะสร้างสันติภาพหรือสงคราม ก็หมายความว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอดคล้องกับหลักมนุษยนิยม ที่ว่า หลักของมนุษยนิยมนั้น ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของมนุษย์ ที่จะนำสันติภาพมาสู่โลกนี้ ไม่ใช่ไปรอการดลบันดาลของพระพรหมหรือพระผู้เป็นเจ้า จากนั้นอาตมาก็พูดว่า สันติภาพเกิดขึ้นจาก ความพยายามของมนุษย์ สอดคล้องกับ คำเอ่อเรียกว่าอารัมภบทในธรรมนูญขององค์การยูเนสโกที่ว่า สงครามเริ่มที่ใจของมนุษย์ ดังนั้นป้อมปราการแห่งสันติภาพ จึงต้องสร้างขึ้นที่ใจของมนุษย์ ตรงนี้เองที่ พระพุทธศาสนา สามารถช่วยให้ นโยบายขององค์การยูเนสโกเป็นจริง เพราะพระพุทธศาสนาช่วยชำระจิตใจของมนุษย์ ให้ผ่องใสจากความโลภความโกรธความหลงซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งสงครามหรือความขัดแย้ง พระพุทธศาสนายิ่งสอนมากเท่าใดให้คนชำระจิตใจให้ผ่องใสด้วยการปฏิบัติกรรมฐาน ความรุนแรงในโลกนี้ก็จะ ลดลงไปหรือหมดไป และเกิดสันติภาพ พระพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่ ระบุว่ามนุษย์เป็นผู้กำหนดให้เกิดสันติภาพ และสันติภาพต้องเริ่มที่จากใจของคนเรียกว่าสันติภาพภายใน ซึ่งจะนำไปสู่สันติภาพภายนอก พระพุทธศาสนาจึงประกาศว่านัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าสันติหรือความสงบเป็นไม่มี และพระพุทธเจ้าได้สอนถึงชัยชนะกิเลสตนเอง เพื่อที่จะได้นำสันติภาพมาสู่โลกนี้ ชนะความโกรธด้วยการไม่โกรธตอบ ชนะความชั่วด้วยความดีชนะความตระหนี่ด้วยการให้ ชนะคนที่พูดเหลาะแหละด้วยการพูดคำสัตย์ นี่คือคำสอนของพุทธศาสนา ที่นำไปสู่สันติภาพ เมื่ออาตมาได้ กล่าวตรงนี้จบไป ก็จะมีผู้แทนของประเทศอื่นที่ขึ้นไป บรรยายต่อก็คือผู้แทนจากประเทศ เนปาลซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตจากเนปาล ผู้แทนจาก ฝรั่งเศส พูดเรื่องศิลปะนะ แล้วก็มีผู้แทนจากกัมพูชา ในระหว่างนั้นเองเนี่ย ก็จะมี การเข้ามาแทรกด้วยการกล่าวบรรยายพิเศษ โดย ท่านผู้อำนวยอำนวยการใหญ่ขององค์การยูเนสโกซึ่งถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง ขององค์การยูเนสโกก็คือ ท่านอิรินาโบโกวา ท่านมากล่าวปาฐกถา ในงานนี้ด้วยเพราะว่าท่านได้เดินทางมา ในช่วงที่มาฟังที่อาตมาได้พูดจบแล้วก็ได้ขึ้นกล่าวบรรยายต่อจากนั้น เมื่อบรรยายกันจบเรียบร้อยแล้วก็มีการตั้งคำถาม โดยเปิดโอกาสให้ถาม ผู้ที่อยู่ในที่ประชุมเนี่ยได้ตั้งคำถามขึ้น โดยคำถามแรกก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนานั้นว่ากันว่าเป็นระบบจริยธรรมนี่คือคำถาม ไม่ใช่ศาสนา จริงหรือไม่มีคนพูดอย่างนี้ ผู้ที่เป็นวิทยากรทั้งหลายก็มองหน้ากันแล้วก็มาโยนให้อาตมาเป็นผู้ตอบ ตอบเป็นคนแรกเลยนะ อาตมาก็ตอบว่าการที่ว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนานี้เป็นการเล่นคำ เพราะว่าคำว่าศาสนาในภาษาอังกฤษว่า religion นั้น มาจากรากศัพท์ภาษาลาตินว่า religare แปลว่าความสัมพันธ์หรือ relation เป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า สิ่งที่จะเป็นศาสนาต้องมีพระเจ้าในรากศัพท์เดิมเนี่ย คือมนุษย์เชื่อมโยงกับพระเจ้าได้ ติดต่อกับพระเจ้าได้ ด้วยศาสนา พระพุทธศาสนาไม่มีพระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นจึงไม่มีความสัมพันธ์ตรงนี้ อาตมาก็บอกว่าคำนิยามเรื่องศาสนา หรือว่า religion อย่างนี้เป็นคำนิยามที่แคบเขาไม่ใช้กันแล้ว ปัจจุบันนี้เขานิยามหรืออธิบายความหมายของคำว่า religion หรือศาสนา ในความหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ กับสิ่งที่เป็นอุดมการณ์สูงสุดของมนุษย์ เช่น เป็นความสัมพันธ์หรือ สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจระหว่างสภาพปัจจุบันที่เป็นโลกิยะ กับสภาวะที่เป็นโลกุตระก็คือการตรัสรู้หรือพระนิพพาน ฉะนั้นพระพุทธศาสนาเป็นศาสนา เพราะเราว่าด้วยอุดมการณ์ของมนุษย์ที่มนุษย์จะต้องพยายามไปให้ถึง ได้ตอบคำถามอย่างนี้ แล้วก็พอตอบก็มีคนถามกันใหญ่ เช่นเรื่อง สากลภาพ ว่าเคารพสิทธิของสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนพุทธศาสนานี่น่าสนใจ ก็อาตมาก็ตอบบอกว่าพระพุทธศาสนานั้น ให้ความเคารพไม่ใช่ต่อชีวิตของมนุษย์ แต่ให้ความเคารพในชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย และนี่เองที่ทำให้คำสอนของพุทธศาสนานั้นโยงกับสากลภาพก็คือ เป็นการเชื่อม ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม คือมนุษย์จะมีเสรีภาพตามหลักพุทธศาสนา มีเสรีภาพกับตนเอง เรียกว่า มีสันติภาพภายในตนเอง เรียกว่าสันติภาพภายใน มีสันติภาพกับภายนอกคือกับเพื่อนมนุษย์ กับสัตว์ทั้งหลาย และกับสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาแห่งสันติภาพที่สมบูรณ์ พอพูดอย่างนี้ที่ประชุมก็เสนอว่า เมื่อพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งสันติภาพอย่างนี้เนี่ย น่าจะให้ประเทศต่างๆ ที่ไม่ได้นับถือพุทธศาสนาเนี่ยได้เรียนรู้พุทธศาสนา จะได้เห็นคุณค่าของคำสอนของพระพุทธศาสนา และอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ด้วยเห็นว่าพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาเพื่อสันติภาพอย่างไร ได้ฟังคำ พูดอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจเหมือนกับว่าเราได้มาประกาศ อุดมการณ์ของพุทธศาสนาเนี่ยว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์สุข ของมหาชนของคนทั่วโลก และเป็นที่มาแห่งสันติภาพอย่างไร จากนั้นก็มีคำถามอื่นๆ ซึ่ง อาตมาก็ได้ฟังผู้อื่นได้ตอบคำถาม เช่นคำถามเรื่องสมาธิน่าสนใจ มีท่านผู้หนึ่งถามว่า กว่าจะปฏิบัติให้บรรลุ ผลเช่นตรัสรู้ได้เนี่ยต้องนั่งสมาธิหรือนั่งกรรมฐานนาน จะมีวิธีการนั่งกรรมฐานกันสั้นๆและบรรลุได้เร็วได้หรือไม่ ซึ่งวิทยากรท่านอื่นก็ชิงกันตอบ นะอาตมาก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาบ้าง แล้วก็มีคำถามเรื่องพระพุทธศาสนาเนี่ย จะสร้างสันติภาพได้เนี่ยต้องไปสอนนักการเมือง เขาก็ถามว่าพระพุทธศาสนากับการเมืองเกี่ยวข้องกันอย่างไร โดยเฉพาะธรรมะเพื่อ การเมืองเนี่ยมีอย่างไรบ้าง ซึ่งอาตมาก็ตอบในเรื่องธรรมะเรื่องทศพิธราชธรรม คำถามสุดท้ายเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะวิทยากรท่านหนึ่งได้พูดตอนนำเสนอว่า ผู้หญิงหรือสตรีเนี่ยไม่สามารถจะเกิดในสวรรค์สุขาวดี ตามภาพศิลปะที่เขานำเสนอ เมื่อเอ่อเป็นอย่างนี้ทางผู้แทนท่านโดยเฉพาะผู้อำนวยการใหญ่ก็เป็นสตรี ผู้แทนที่มาก็เป็นสตรี ทางผู้แทนของท่านผู้อำนวยการใหญ่จึงถามว่า อย่างนี้ไม่เป็นการกีดกันสิทธิสตรีแล้วหรือทำพุทธศาสนาอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่สากลสิ มีการเรียกว่าแบ่งระดับของคนที่ขึ้นสวรรค์ และโดยเฉพาะจำกัดสิทธิสตรี ในบรรดาวิทยากรก็ไม่มีใครตอบ ก็อาตมาก็จึงได้ตอบแทนเป็นโดยตอบว่า มีผู้ถามพระพุทธเจ้าว่าผู้หญิงบรรลุธรรมหรือตรัสรู้ธรรมได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าตอบว่าผู้หญิงบรรลุธรรมได้ ตรัสรู้ธรรมได้ เพราะตอบอย่างนี้จึงอนุญาตจึงทรงอนุญาตให้ผู้หญิงบวชเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา อาตมาก็ย้ำว่าก็ขนาดการบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นี่เป็นเรื่องสูงส่ง เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ผู้หญิงยังบรรลุธรรมได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าได้เรียกว่าอนุพุทธะ แล้วไฉนผู้หญิงจะขึ้นสวรรค์ไม่ได้เล่าซึ่งเป็นเรื่องเล็กกว่านั้น ตอบอย่างนี้ก็เป็นจริง และก็ทำให้บรรยากาศของที่ประชุมคลี่คลายไปในทางที่ดี และก็เป็นการตอบคำถามสุดท้ายปิดการประชุม โดยเอกอัครราชทูตของศรีลังกา ได้กล่าวปิดประชุมในการประชุมครั้งนั้นทุกอย่างก็ยุติลงด้วยดี ด้วยความรู้สึกที่ดีต่อพระพุทธศาสนา ว่ามีคุณูปการต่อสากลภาพคือให้ความเท่าเทียมกันของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เป็นศาสนาที่ให้มนุษย์รับผิดชอบ ต่อความสุขต่อประโยชน์สุขของมนุษย์ด้วยกันไม่ใช่ไปรออำนาจบันดาลของพระพรหมหรือพระผู้เป็นเจ้า เรียกว่าเป็นศาสนามนุษยนิยม และเป็นศาสนาเพื่อสันติภาพ สอดคล้องกับอุดมการณ์ขององค์การสหประชาชาติและอุดมการณ์ขององค์การยูเนสโก ก็ทำให้หลายฝ่ายอยากจะให้นำเอาเรื่องพุทธศาสนาที่ดีอย่างนี้เนี่ยไปสอนไปเผยแพร่กันในประเทศที่ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา ก็ทำให้การเดินทางมาพูดกันในครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าคุ้มค่าทีเดียวเพราะพูดกับคนระดับโลกระดับนานาชาติ เมื่อจบการประชุมทางวิชาการแล้วได้ เดินทางเยี่ยมชมภายในบริเวณขององค์การสหประชาชาติ ซึ่งมีอาคารมีห้องประชุมต่างๆแต่ที่น่าสนใจก็คือว่า ไปดู ป้ายใหญ่นะเขียน คำที่เป็นอารัมภบทของ ธรรมนูญองค์การยูเนสโกที่ว่าสงครามเริ่มที่ใจคน และเพราะฉะนั้นการสร้างป้อมปราการสันติภาพจึงต้องเริ่มที่ใจคนเขียนเป็นหลายภาษาทีเดียว ก็ได้ไปชมกันตรงนั้น และสุดท้ายก็คือไป ที่งานเลี้ยงรับรองของ เอกอัครราชทูตศรีลังกา ได้พบกับหลายๆท่านหลายๆฝ่าย เพื่อโดยที่ทางลังกาได้ขอบคุณพวกเราและ หลายๆท่านที่มาร่วมงานนี้ ด้วยไมตรีจิตที่ทำงานร่วมกันเพื่อพระพุทธศาสนา จึงหวังเป็นอย่างยิ่งนะทุกฝ่ายที่มาร่วมการประชุมทางวิชาการในครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมวิสาขบูชาโลกจะได้ขยายไปทั่วโลก ก็คือขยายไป จัดณประเทศต่างๆที่สำคัญก็คือว่า จัดที่องค์การยูเนสโกนี้เป็นประจำ แล้วก็มีการได้พูดถึงคุณูปการของพระพุทธศาสนา ที่มีต่อมนุษยชาติ เมื่อมาพูดในครั้งนี้ก็เป็นที่สังเกตอย่างหนึ่งว่า บรรดาผู้เป็นวิทยากรทั้งหลายที่ประเทศต่างๆส่งเข้าประกวด ไม่มีพระสงฆ์อื่นไม่มีพระสงฆ์ของประเทศอื่นเลยมีเฉพาะประเทศไทย และต้องถือว่า อันนี้เองประเทศไทยเนี่ย มีพระสงฆ์ที่ผ่าน งานในด้านอย่างนี้ก็เพราะเหตุที่ว่า ประเทศไทยได้จัดงานวิสาขบูชาโลกอย่างยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะในช่วง วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้รับภาระ โดยการมอบหมายของรัฐบาล และมหาเถรสมาคมเป็นแม่งานในการจัดวิสาขบูชาโลกที่ประเทศไทย และก็โดยเฉพาะใช้สำนักงานสหประชาชาติที่กรุงเทพ เป็นที่จัดงาน ปีนี้เป็นปีที่แปด การจัดงานอย่างนี้ได้ประสบการณ์ต่อเนื่องกันมา รู้ว่าควรจะประชุมกันอย่างไรจะพูดอย่างไรเป็นภาษาอังกฤษและภาษาอื่น ทำให้ได้ประสบการณ์อย่างยิ่งพระสงฆ์ไทยจึงได้พัฒนาความรู้ความสามารถในระดับนานาชาติ และเมื่อไปร่วมประชุมในระดับโลก จึงเป็นเรื่องที่ทำได้ปกติเพราะก็ทำอยู่ประจำอยู่แล้วที่ประเทศไทย จึงกล่าวได้ว่าประเทศไทยจึง สามารถส่งพระสงฆ์ไทย ไปแสดงทัศนะในเวทีโลก และก็เป็นไปอย่างราบรื่น ทั้งนี้ก็เพราะว่าประเทศไทย ได้ทำหน้าที่ของศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลก จัดงานวิสาขบูชาโลกอย่างยิ่งใหญ่ต่อเนื่องกันมาทุกปี และก็เป็นผลให้เกียรติคุณอันนี้ความเชื่อถืออันนี้ ไปถึงองค์การยูเนสโกและทำให้ พระสงฆ์ไทยก็ได้รับอาราธนาไป แสดงทัศนะในเวทีของโลกซึ่งอาตมาก็เป็นแต่เพียง ผู้แทนหรือผู้สะท้อนบทบาทของของพระสงฆ์ไทยในเวทีโลก และบทบาทอันนี้เป็นไปได้ก็เพราะว่าประเทศไทยให้โอกาสพระสงฆ์ ให้โอกาสพระสงฆ์ได้จัดวิสาขบูชาโลก และได้รวมบรรดาพระสงฆ์พระสังฆราชทั่วโลกและ ประชาชนชาวพุทธทั่วโลกมาจัดงานกัน สิ่งเหล่านี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทำให้ประเทศไทยนั้น มีบทบาทในฐานะผู้นำ ของประเทศชาวพุทธทั่วโลก และก็ นำไปสู่การประชุมที่ประสบความสำเร็จณองค์การยูเนสโกซึ่งท่านเอกอัครราชทูตไทย ประจำกรุงปารีสก็แสดงความพอใจโดยเฉพาะในการนำเสนอและในการตอบคำถาม ปัญหาต่างๆของผู้แทนของไทยจึงขอ สรุปรายงานให้ทราบ ถึงความเป็นมาเป็นไปและมีความมั่นใจว่าการที่เรา ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันจัดวิสาขบูชาโลกในประเทศไทยนั้นต่อเนื่องกันมานั้นมันไม่ได้จำกัดอยู่ที่ประเทศไทยแล้วได้ขยายไปทั่วโลกหลายประเทศก็จัดกันอย่างนี้และที่สำคัญในระดับโลกคือที่องค์การยูเนสโก ซึ่งเป็นองค์กรสำคัญของสหประชาชาติก็จัดด้วยกันอย่างที่ได้เล่าให้ทราบกันมาก็ขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนาร่วมกัน
ท่านผู้ชมครับการเดินทางมาในครั้งนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องจากว่าสังคมโลกนะครับได้มองเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาแห่งสันติภาพเพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์ท่านได้มีบทบาทในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและเป็นผู้นำในการประชุมชาวพุทธนานาชาติเนื่องในวันวิสาขบูชาโลกจึงได้รับมอบหมายจากคณะรัฐบาลไทยและก็คณะสงฆ์ไทยให้เดินทางมาเป็นองค์ปาฐกในวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แสดงถึงสันติภาพที่เกิดขึ้นโดยอาศัยวาระครบรอบ ยี่สิบหก พุทธศตวรรษของการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและขยายพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเราจะได้เห็นนะครับสัญลักษณ์ของสันติภาพที่เกิดขึ้นนานาชาติได้ให้ความสำคัญอย่างนี้และการเดินทางมาในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหลักที่สำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องจากว่าเป็นที่ตั้งขององค์การยูเนสโกและท่านเหล่านั้นก็ได้ให้ความสำคัญมีทูตานุทูตหลายประเทศนะครับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในการที่จะช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป โดยได้รับความสำคัญจากสถานทูตที่ตั้งอยู่ในกรุงปารีสแห่งนี้นะครับได้อำนวยความสะดวกในการเดินทางและการจัดกิจกรรมทั้งหมดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราควรอนุโมทนาอย่างยิ่งในฐานะที่เป็นประชาชนชาวไทยและก็ชาวโลกในฐานะที่นับถือพระพุทธศาสนาครับวันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเมื่อข้าได้ยน ว่าทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล